ผญาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
ผมอดิศรเพียงเกตครับในรายการผญาภาษิตสะกิดใจ อยู่ไอยาปุระเกาะสร้างคือเก่า
ครับผม
บรรยากาศสวยครับ เป็นรีสอร์ทโอ้ติดทะเลครับ มีหาดส่วนตัวป้าขันผมมีผู้สาวผมจะพามานอนอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันสิหาได้อยู่บ่ฮอดปานนี้ผู้สาว
เฮ้ยบรรยากาศนี่ขึ้นฮอดตอนสมัยเป็นหนุ่ม
เจ้า บ่แมน
สมัยเป็นหนุ่มคือบ่มีไอยาปุระเนี่ย
คันหาผู้เฒ่านำกันที่บ่ได้อยู่ติคือจังได
มาเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
อืม
บ่เคยพอเคยเห็นว่ามันสิงามปานนี้ก่อสร้าง
อืม เนาะ
ก่อสร้างบ่ไกลครับ
ครับ
อยู่ใกล้กอมาบ่ ไปจันทบุรีแล้วมาตราด
ครับ มาบ่ทันฮอดตราดเด้
จาก บ่ตันฮอดตราด
เลี้ยวขวาก่อน
ข้ามเฟอร์รี่
นะ
เรือข้ามฟาก 40 นาทีบ่
เออ ครับประมาณนั้น
ครับ แต่ว่าแต่ว่าเสียตังค์เด้บ่ได้บ่มาลาฟรีเด้
เอาก็ธรรมดาดอก
ธรรมดาไปกลับรถยนต์เนี่ย 180ครับ
อ่า แต่ว่าคนนั่นร้อยหกสิบไปครับ
แต่ว่าคันบ่มีอีหลีเพิ่นก็สิให้มาอยู่ที่
เอาลี่น้ำไตท้องเรือมาคันบ่มีเงินนี่ลีเนี่ย
ครับกระเชิญส่วนครับมาเที่ยวเมืองไทย
ครับผม
เที่ยวเมืองไทยให้มันเบิดซะก่อนยังไปเมืองนอก เอาจะบอกเมืองไทยให้มันหลอนมาแหลกซะก่อน
ดอก ครับ ด็อกเตอร์ได้สอน
ครับ
ประเทศไทยนี่วันที่หนึ่งนี่เขาสู้ AEC แล้วเด้
หนึ่งหนึ่งสี่สิฮอดนี่
หนึ่ง หนึ่งหาเก้านี่
ครับ
มกราหาเก้าพี่น้องแปลกใจว่าประเทศลาวบ่ให้เอาปุ๋ยเคมีเข้าประเทศ
อืม
ประเทศเขมรก็เริ่มลังลืมคือกัน ส่วนประเทศพ
ดินมันดาน
ครับ
ปุ๋ยเคมีใส่ลงไปดินมันดานดินเสีย
ครับ ครับผม
มันไงว่าอยู่แต่ว่าต้องใส่สุปี
ถูกต้อง
ต้องหาปุ๋ยชีวภาพนี่ครับ นี่โอ้ยหมูพวกผมมันคือปองตายมันแท้
นี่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 ปุ๋ย
นี่ครับ อันนี้ปุ๋ยบอกโทษโทษโทษไบโอเน็ตนาโนเนี่ยเนี่ยเป็นของครูของครูเวียง
อันนี้ปุ๋ย อ่า อ้าว ครับเลื่อนแก้ว
อันนี้ก็ของเลื่อนแก้วนาโน อาหารเสริมพืชอินทรีย์นาโนเอ้า
อ่า อ่า
พืชก็มีอาหารเสริมบ่
ว้าย
คือยังคนเขาเลยเนาะ
แต่คนมันมักสวยมักงามไหม คือได้เขาได้ concept มาจากอิสราเอลตัวดรดิสอนหนึ่งใส่ปุ๋ยหน่อยๆ
ครับ
แต่หางามหลาย ๆ พืชก็ต้องกินน้ำหน่อยๆ เชื่อว่าประเทศอิสราเอลนี่ ผลิตผลไม้นี่เลี้ยงคนทั้งยุโรปประเทศเวียดนามท่านก็ไปดูท่านดรดิศรเป็นหยังก็รองอุปนายก
อุปนายกสมาคมมิตรภาพไทยเวียดนามครับ
อ่าลาวเวียดนามเขาเฮ็ดหน้านี่พี่น้องน้ำคันแท้นี่เขาปลูกบักอือบักแตงเขาปลูกบักบัดสุแนว
ครับ
ในหน้านี่เขาย่ามเขายางนี่เขายางไปในไหหน้าเด้ เขาบ่ยางกันแท้คือบ้านเขาเด้ เพราะพื้นที่เขาหน่อย เขาสิต้องให้พื้นดินทุกย่อมยานี่ มีประโยชน์
อืม
บ้านเฮาคันแท้หน้าบ้านเฮานี่รถแล่นผ่านได้เด้ดรดิศรประเทศพม่าเป็นประเทศเดียวที่บ่ห้ามขายปุ๋ยเคมี แต่ว่าห่างหามใส่ปุ๋ยเคมี
เอาก็กลับมาใส่ชีวภาพของเลยนะครับเนาะ
เออใส่ชีวภาพนี่แหละครับ
อุดหนุนกันเด้อครับเด้ออยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับมือนี้ผญาภาษิตน่าคิดน่าส่วนพิจารณาครับ
ครับผม ครับผม
อันหนึ่งสาขาไม่มีใบกันยังต่าง
อืม
ใบหนึ่งวิเศษแท้พระธรรมเจ้าอยู่น้ำพอแล้วเพิ่นว่า
นั่น คำว่าสาขาเนี่ย คือกิ่งมัน
กิ่งงาเป็นงาของต้นไม้
กิ่งมันเป็นงาเป็นกิ่ง พระธรรมเนี่ยคือสั่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพรหมวิหารสีแน่
อิทธิบาทสี่แน่
อิทธิบาทสีแน่
มีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
แปดหมื่นสี่ธรรมมขันธ์
คำสอนของเพิ่น ใบไม้วิเศษคือใบล้านสำหรับเขียนบันทึกพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและศิลปศาสตร์ต่าง
ถูกต้อง
ๆ เขาใส่ใบล้านดิ
ครับ
ใส่ใบล้านจานในใบล้าน เก็บไว้
ดอกเตอร์ดิสอน
บ่มีคอมพิวเตอร์คือสมือเด้
เห็นย่ามเขาเทศบุญพระเวทบ่
ครับ
เขาสิเอาใบล้านมาอ่านนี่อ่า กันนั่นกันนี่เขาสิอ่านน้ำใบล้าน อันนี้ยังมีนกน้อยๆนกน้อยๆย้อนเพิ่นอ่านบ่ออก
หมายก็ว่าสาขาไม้นี่มีใบก็ยังต่างกัน
ครับผม
ใบแต่ละใบมันก็ยังต่างกันเนาะครับ
ครับผม
ไม้ไผ่ยังต่างป้องพี่น้องยังต่างใจ
ต้องยังตั้งใจ
แต่ใบใบหนึ่งพิเศษคือใบโพธิ์นะ
อืม
ใบของพระพุทธเจ้าใบโพธิ์นี่
มองพระพุทธเจ้าตรัสรู้
ตัวแทน หลันมุตตสลู
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนไปอินเดียนี่ก็ได้แต่ใบโพธิ์มา
ใบอยู่พุทธคยาครับ ผมจบมหาลัยมคธเจียวประเดปริยาเอกอยู่หันเป็นหม่องที่พุทธเจ้าตรัสรู้ต้นโพธิ์นี่สืบสายโลหิตมาตั้งแต่พูดตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ได้ใบโพธิ์มาฝากพี่ฝากน้อง
อ่า ตั้งกันยังไงครับต้นสาระ
ต้นสาระมันก็ตอนที่ออกลูกบ่เพิ่น
ครับครับ
ตอนตอนเพิ่นประสูติเนาะ
เออ
เป็นบ่ล่ะ
อ๋อเพิ่นอยู่อยู่หม่องต้นสาระ
ครับ ครับ อันนี้มันไม่ต้นไม้ของพุทธพุทธการเด้มันอธิบายได้
แต่ว่าตอนตรัสรู้อยู่ ครับผม ครับผม
ก็หมายก็ว่าเขาคนเฮายังแตกต่างกัน แต่ว่าใบหนึ่งต้องเฮ็ดคือว่าใบที่มีธรรมะ
ครับผม
ใบวิเศษแท้คือใบที่มีธรรมะ ใบโพธิ์ซึ่งพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มา
อืม
เพราะนั้นคนเฮายังต่างกัน
อืม
เอาแต่สิ่งดีๆไว้เพิ่นแนะนำให้เอาแต่สิ่งดีๆไว้ครับ
ครับ ครับผม
มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาครับขอบคุณครับพอกันมื้ออื่นก็สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผญาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน